สวัสดีครับเพื่อนๆครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของผมนะฮะที่เห็นนี้นะฮะเป็นกล้องตัวเก่งของผมนะครับ ซึ่ง ใช้มาหลายปีแล้ว นะ แล้วก็ค่อนข้างประทับใจ กับการ รีประสิทธิภาพของมันเนี่ยเอามาใช้งานหลักๆแล้วเนี่ยคือว่า ผมใช้กล้องตัวนี้ เพื่อที่เอาไปทำข่าวบ้างนะครับ ทำข่าวหรือว่าแนวแบบว่าท่องเที่ยว นะแล้วแต่โอกาสนะฮะหลักๆแล้วก็คือจะไปท่องเที่ยว นะบันทึกชีวิตประจำวัน ครอบครัวนะฮะทำงาน นะ ซึ่ง ชอบเป็นการส่วนตัวนะเป็นกล้อง เยอรมัน นะ จริงๆแล้วเนี่ยมีกล้องญี่ปุ่นฮะเยอะ นะครับหลายตัว แต่มีคนถามว่าเอ๊ะไฟล์ภาพนี้สีออกมาอย่างเงี้ย สีออกมาแบบว่าเป็นแนว cinema เป็นหนังเลยเนี่ยถ่ายจากกล้องอะไรนะฮะ อ่ะวันนี้มาให้ดูนะเพื่อเป็นความรู้ ให้กับเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ถามมา มันคือ leicasl นะครับ แม้ว่าผมใช้งานมันค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันเหมือนกัน นะครับผมมีตัวรุ่นใหม่ตัว SL 2S นะครับถ้าเกิดจำไม่ผิดนะเพราะว่าตัวนั้นก็ ซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้ ราคาถูกกว่าจุดตัวนี้ด้วย ตัวนี้ซื้อมาแพงฮะตอน แรกๆเลยราคามันค่อนข้างสูงมากแต่ ต้องบอกว่าใช้งานดีมากกับเลนส์นะ35 1.4 นะครับ เขอครับ ผมใช้สายหนัง กล้องตัวนี้ก็ พกไปต่างประเทศบ่อย นะฮะ ได้ภาพมาดีมาก นะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เอามาใช้นะฮะกลับไปใช้กล้องญี่ปุ่น นะทำไมต้องกลับไปใช้กล้องญี่ปุ่นนะเพราะว่าหลังๆมาผม ทำข่าวเนี่ยผมจะหากล้องเล็กๆไปใช้งาน นะครับขนาดเล็กเลยพกพาสะดวกอะไรเงี้ยไม่ค่อยหิ้วแบบเยอะๆละ แล้วก็ไม่ค่อยได้เดินทางเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ไปต่างประเทศเหมือนเมื่อก่อนละ นะครับ หลายคนอยากจะเห็นภาพที่ผมถ่ายมาผมก็ลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็พยายามไปขุดเอาพวกคลิปเก่าๆนะ ตัวนี้นอกจากภาพนิ่งแล้วเนี่ยผมเอาไว้ถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอ แล้วโหมดที่ผมใช้เนี่ยก็เป็น ออโต้ฮะ แต่ว่าเลนส์เนี่ยมันเป็นแบบ manual นะ เลนส์นะฮะ เลนส์นี่คือว่าผมเคยไปทำข่าวที่ทางใต้มาแล้วนะครับ ตอนพายุ ปาบึกอะ สังเกตว่า บุบครับ กระแทก เห็นไหม เอียงๆหน่อย เนี่ย มันกระแทก นี่ เห็นมันเป็นเงาๆเนาะ เพราะว่าระยะที่ผมใช้คือตอนนี้กล้องที่บันทึกอยู่คือ ตัวกล้องญี่ปุ่นนะฮะ เลนส์ 50 1.2 นะครับ มันก็เลยเบลอจัดเลย นะฮะ แต่ผมชอบแนวนี้อยู่แล้วฮะ แนวแบบว่าละลายนะฮะ นี่ เจ้า SL เนี่ยมันสามารถใช้กับ ไมค์ก็ได้นะแต่ว่าต้องมีตัวแปลงครับ นี่ เสียบ HDMI ก็ได้ เนี่ย มี HDMI นี่ บิดมาให้ตรงหน่อย แล้วก็สามารถใช้กับ พวกไมค์แต่เราต้องมีตัวแปลงตัวแปลงผมก็มีนะฮะ ให้ดูว่าด้านข้างสามารถเสียบอะไรได้บ้าง ตอนที่ผมจะซื้อเนี่ยผมก็ถามเขาฮะ มันใช้กับไมค์ได้ไหม ไมค์นอกครับใช้ได้ไหม นะเพราะว่าผมทำงานทีวีฮะ ผมก็อยากได้เสียงที่มีประสิทธิภาพถ่ายวิดีโอได้ไหม นะครับ ก็ประมาณนี้ปกติไม่ค่อยได้เอามา ถ่ายคลิปสักเท่าไหร่ คือหมายความว่าไม่ค่อยได้เอามาอวด นะครับแต่ทีนี้มันนานละหลายปีละอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ หลังๆมาผมก็พยายามลงคลิปอุปกรณ์ของผมอะ เพราะว่ามันก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ่ายมาเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ นะให้กับเพื่อนๆที่เห็นอยู่เนี่ยก็แลกเปลี่ยนว่าจริงๆซื้อมือสองก็ได้ถูกกว่าเยอะ มือหนึ่งบอกเลยว่าอ่วมฮะหนักมากนะครับ หนักมาก แต่ด้วยความคลั่งไคล้ของผมผมชอบเทคโนโลยีอยู่แล้ว นะครับผมมักเอาอุปกรณ์ของตัวเองเนี่ยลงไปทำข่าวนะครับแล้วผมจะได้มีไฟล์ภาพเก็บเอาไว้ เนี่ยพอผมย้อนดูไฟล์ภาพเก่าๆที่ผมไปถ่ายมานะโอ้โห มันมีคุณค่ามากครับเพื่อนๆครับมันคือความทรงจำฮะ มันคือความทรงจำจริงๆก็ประมาณนี้ โอเคครับ ราคาไม่บอกแล้วกันฮะซื้อมาตอนแรกๆเนี่ยก็ถือว่าอ่วมฮะหนัก แต่ว่าใช้งานทนมากนะไม่เคยส่งซ่อมเลย หลายปีละ ส่วนตัวแปลงเนี่ยผมซื้อตัวแบบเทียบมานะฮะตัวแปลง นะแปลงเลนส์นะฮะ โอเคครับเพื่อนๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ